นักร้องสาวแห่งวงเกิร์ลกรุ๊ปชื่อดังที่เกาหลี พาชิมร้านอาหารมิชลินในเมืองไทย กับหนุ่มเกาหลีแปลกหน้าที่มาเที่ยวเมืองไทย คลิปนี้ทำเอาหนุ่มๆถึงกับอิจฉาตาร้อนกันตลอดทั้งคลิปเลยล่ะค่ะ จีฮโย หรือพักจีซู เป็นหัวหน้าวงและนักร้องหลักของวง twice เกิร์ลกรุ๊ปที่มีชื่อเสียงในประเทศเกาหลี เธอมาถ่ายทำรายการที่เมืองไทยหลายวันเลยค่ะทำให้เห็นความน่ารักของเธอในหลายๆมุม โดยเฉพาะคลิปนี้เธอพาไปรู้จักเกสต์เฮาส์รวมชายหญิง ที่น่าจะเป็นที่รู้จักกันดีในกลุ่มของชาวเกาหลี และเจ้าของเกสต์เฮาส์นี้ก็เป็นชาวเกาหลีด้วยเช่นเดียวกัน ซึ่งเธอก็พาขึ้นไปที่ห้องพัก ห้องนี้นะคะ เป็นห้องพักที่มีเตียงอยู่ถึง หก เตียงด้านใน ราคาคืนละประมาณ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ถึง หนึ่งหมื่นสองพัน วอน หรือประมาณ สองร้อยหกสิบ ถึง สองร้อยแปดสิบ บาทต่อคืน เมื่อเธอเข้ามาในห้องนะคะ ก็มีชายหนุ่มชาวเกาหลีสองคนที่มาพักอยู่ก่อนแล้ว หนุ่มๆก็ถึงกับตกตะลึงตาค้าง ที่ได้พูดคุยกับสาวสวยจีฮโย พอเธอเดินเข้ามาในห้อง เธอก็เดินแหมะลงไปนั่งที่เตียงข้างๆ แล้วก็เริ่มแนะนำตัวเองว่ายินดีที่ได้รู้จักนะคะ ฉันจะเข้ามาพักที่นี่คืนแรกค่ะ พอพูดคำนี้ปุ๊บทำเอาหนุ่มๆตกตะลึงกันหนักมาก ที่จะมีสาวสวยระดับวงเกิร์ลกรุ๊ปของเกาหลีมาพักกับพวกเขา แล้วเธอก็ถามหนุ่มๆอีกว่า วันนี้พวกเขามีโปรแกรมอะไรกันบ้าง ซึ่งหนุ่มคนนี้นะคะ ก็บอกว่า อืม ผมมีธุระช่วงบ่ายนี้ครับ แล้วตอนเย็นผมมีโปรแกรมทัวร์ร้านอาหารมิชลิน โดยจะนั่งรถตุ๊กๆไปกินแต่ละร้าน ทำเอาสาวสวยจีฮโย ถึงกับตาโตด้วยความสนใจ แล้วเธอก็หันไปถามชายหนุ่มอีกคนว่า แล้วคุณล่ะคะ มีโปรแกรมทำอะไรบ้าง ซึ่งเขาก็บอกว่าผมว่าจะไปเล่นมวยไทยครับ เมื่อวานตอนผมเดินเข้ามาที่พัก ผมเห็นมีขายกางเกงมวยไทย ก็เลยซื้อมาครับ ค่ายมวยก็อยู่ใกล้ๆตรงนี้ สามารถเดินไปได้ด้วยครับ พอเธอได้ยินโปรแกรมที่น่าสนใจจากชายหนุ่มทั้งสองนะคะ เธอก็เลยเรียกหนุ่มๆมานั่งลงใกล้ๆเธอเพื่อสัมภาษณ์ต่อ ซึ่งหนุ่มๆก็ออกอาการประหม่าอย่างเห็นได้ชัดเลย เธอก็เลยถามหนุ่มคนนี้ว่าคุณทำงานอะไรเหรอคะ ซึ่งหนุ่มคนนี้ก็ตอบเธอว่าผมเป็นยูทูบเบอร์ครับ เป็นช่องพาเดินทางท่องเที่ยวเล็กๆ เมื่อหนุ่มๆรวมตัวกันมานั่ง ก็ไม่กล้านั่งใกล้น้องจีฮโยนะคะ เธอเลยต้องบอกหนุ่มๆว่ามานั่งใกล้ๆค่ะ ฉันไม่กัด หนุ่มๆก็ออกอาการขัดเขินสาวสวย แล้วก็เขินกล้องออกมาอย่างเห็นได้ชัดเลย และน้องจีฮโยก็สัมภาษณ์พวกเขาทันทีหลังจากนั่งประจำที่กันเรียบร้อย โดยเธอถามหนุ่มที่นั่งติดกับเธอว่าคุณเป็นทหารหรือเปล่าคะ เขาก็ตอบว่าใช่ครับ ผมเพิ่งปลดประจำการเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเองครับ น้องจีฮโย เธอเรียกตัวเองว่าอิบจ้านะคะ แอดก็เลยจะขอเรียกเธอว่าอิบจ้า ตามที่เธอเรียกต่อไปนะคะ เธอก็เลยตบมือฉาดว่า นี่ไง ฉันเดาถูกต้องด้วยจากเสื้อที่คุณใส่ ซึ่งชายหนุ่มก็ตอบน้องอิบจ้าว่า ใช่ครับ ผมปลดประจำการจากฐานนาวิกโยธิน น้องอิบจ้าก็เลยถามต่อว่า แล้วทำไมถึงเดินทางมาเที่ยวประเทศไทยคะ หนุ่มคนนี้ก็เลยตอบว่า ผมมาให้ของขวัญปลดประจำการเป็นรางวัลให้ตัวเองครับ ครั้งนี้ก็เป็นการเดินทางครั้งแรกของผมเลยครับ เขาว่ากันว่า เมืองไทยปลอดภัย และคนรอบตัวผมก็บอกว่าเมืองไทยเป็นส่วนรวมของนักท่องเที่ยวไม่น่ากลัวหรอก ซึ่งน้องอิบจ้าก็พยักหน้าเห็นด้วย คราวนี้เธอก็เลยหันไปถามยูทูบเบอร์หนุ่มด้วยคำถามเดียวกัน ซึ่งเขาก็ตอบว่าส่วนผมทำงานบริษัทแล้วครับ แต่ว่าผมขอพักงานและเดินตามความฝันออกท่องเที่ยว และตอนนี้ผมก็ออกเดินทางรอบเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ได้ประมาณปีครึ่งแล้วครับ และเขาบอกกันว่ากรุงเทพมีร้านอาหารอร่อยๆเยอะเลยครับ ผมก็เลยมาตามชิม อิบจ้าเธอก็บอกว่าทัวร์มิชลินที่คุณกำลังจะไปน่าสนใจมากๆ ฉันขอตามไปด้วยได้ไหมคะ เธอก็ขอไปดื้อๆเอาซะเลยแบบนี้ ซึ่งหนุ่มยูทูบเบอร์ก็ทำหน้าตกใจ และทำท่าดีใจมากๆ และบอกว่าผมรู้สึกเป็นเกียรติอย่างมากเลยครับ เธอก็เลยถามเวลาไปทานว่าเริ่มประมาณกี่โมง หนุ่มยูทูบเบอร์ก็ตอบว่าเริ่มประมาณห้าโมงเย็นครับ มาแบบท้องว่างๆเลยนะครับ เพราะว่าเราต้องกินเยอะมากๆเลย เธอก็เลยบอกว่า อ้าวทำยังไงดีคะ ฉันเพิ่งกินบะหมี่ไปเอง หนุ่มยูทูบเบอร์ก็เลยเสนอให้เธอไปต่อยมวยกับหนุ่มนาวิกโยธินก่อน แล้วค่อยมาทานอาหารกับเขาตอนเย็น ซึ่งเธอก็ buy idea หันไปถามหนุ่มนาวิกโยธินว่าเธอขอไปต่อยมวยด้วยได้ไหม ซึ่งแน่นอนค่ะว่าได้อยู่แล้ว แล้วก็เริ่มออกเดินทางไปตามโปรแกรมที่วางไว้ โดยเธอเดินไปค่ายมวยพร้อมกับหนุ่มนาวิกโยธิน แล้วไม่นานพวกเขาก็เดินมาถึงสนามมวย เธอก็เซอร์ไพรส์มากที่ทางเข้าสนามมวยอยู่ในวัดแบบนี้ เมื่อพวกเขาไปถึงผู้จัดการยิมก็ออกมาต้อนรับ และเขาก็ถามว่าเคยฝึกมวยไทยกันมาก่อนไหมครับ น้องอิบจ้าก็ตอบฉะฉานว่า ครั้งนี้เป็นครั้งแรกเลยค่ะ คุณผู้จัดการก็ถามต่อว่ามีเอากางเกงมวยไทยมาด้วยไหมครับ อิบจ้าก็บอกว่ามีค่ะ เพิ่งซื้อวันก่อน แพงมากด้วยนะคะ พอเธอเปลี่ยนกางเกงเสร็จก็ออกมาพร้อมสเต็ป footwork และแล้วสาวน้อยหน้าใสเลือดมวยไทยก็อุบัติขึ้นในชั่วพริบตา ซึ่งพี่นักมวยก็แอบมองท่า footwork ของเธออยู่ห่างๆ แบบห่วงๆนะคะ เมื่อถึงเวลาฝึกคุณผู้จัดการก็แนะนำตัวว่า ชื่อคุณท็อป ส่วนนักมวยอีกคนที่จะมาร่วมฝึกสอนคือน้องกล้า ซึ่งเป็นแชมเปี้ยนไทยไฟท์เธอก็ทำตาโตที่จะได้ฝึกกับแชมเปี้ยนเมืองไทยจริงๆ และแล้วการฝึกมวยไทยก็เริ่มขึ้น โดยโค้ชให้เธอกระโดดเชือกเพื่อ warm up ร่างกายก่อนเริ่ม ซึ่งเธอก็ทำได้อย่างคล่องแคล่วมากๆเลยค่ะ แต่เมื่อผ่านไป สาม นาทีจากที่โดดแบบกระปรี้กระเปร่า ก็เริ่มช้าลงเรื่อยๆ จนเริ่มหมดแรงทรุดลงไปนั่งที่พื้น แต่โค้ชคุณท็อปของเราก็ยังใจแข็งบอกว่า เป็นนักกีฬาหัวใจนักสู้ต้องไม่ยอมแพ้ เธอก็เลยฮึบขึ้นมาใหม่ แล้วกระโดดต่อไปอีก สอง นาที หลังจากกระโดดเชือกเสร็จ เธอก็พันมือเตรียมชก ซึ่งพอเธอพันมือเสร็จก็ชอบมากถึงขั้นบอกทีมงานว่าจะขอพันมือแบบนี้ไปเที่ยวข้าวสาร โค้ชก็เลยถามพวกเธอต่อว่า ถนัดมือไหนกันครับ น้องอิบจ้าก็บอกว่า เธอถนัดมือขวา และเมื่อคล่องแล้วก็เริ่มต่อยจริงๆกับครูผู้ฝึก ดูจากท่าทางของเธอถ้าฝึกไปนานๆ ก็มีแววเป็นนักมวยสาวหน้าใสได้เลยนะคะ เพราะสเต็ปการเคลื่อนไหวของเธอค่อนข้างคล่องแคล่วมากๆ แต่แล้วเธอก็เตะพลาดเป้าค่ะ เตะไปโดนครูฝึกแทนทำเอาครูฝึกถึงกับร้องเสียงหลงกันเลยทีเดียว หลังจากจบการชกมวย เธอก็ไปนวดต่อตาม plan ที่วางไว้ ซึ่งที่นี่เป็นที่ที่ชาวเกาหลีเขารีวิวเอาไว้เยอะมากๆในแอปพลิเคชันของบ้านเขา เธอก็เลยลองมาใช้บริการตามรีวิวดูบ้าง ระหว่างนวด เธอก็บอกกับทีมงานว่า เวลานวดเราต้องห้ามหลับนะคะ เพราะว่าถ้าเราหลับเนี่ยประสิทธิภาพการนวดจะลดลง ไม่รู้ว่าเธอไปได้ยินที่ไหนมานะคะ ระหว่างเธอพูดอยู่ คุณนาวิกโยธินก็หลับไปก่อนล่วงหน้าแล้ว เธอก็ไปปลุกให้เขาตื่นนะคะ แล้วก็บอกเขาว่าห้ามหลับนะคะ แต่ว่าพอนวดไปสักพัก กูรูสาวของเราก็เผลอหลับพลอย ไปพร้อมกับหนุ่มนาวิกโยธิน แล้วคุณผู้ชมคนไหนสายแข็ง นวดผ่อนคลายขนาดนี้แล้วไม่หลับกันได้ลงคอบ้างไหมคะ ลองคอมเมนต์บอกกันทีนะคะ หลังจากที่นวดฟินๆไปแล้ว ก็ถึงเวลาร้านอาหารมิชลินที่รอคอย โดยเมื่อเธอไปยังจุดนัดพบ นอกจากจะเจอยูทูบเบอร์หนุ่มแล้ว ก็ยังมีเพื่อนชาวต่างชาติอีกสองคน เพิ่มอยู่ในทริปนี้ด้วย โดยมีไกด์ทัวร์คอยบอกรายละเอียดโปรแกรมในค่ำคืนนี้ว่า การไปทัวร์มิชลินในวันนี้จะพาไปถึง หก ร้าน แล้วก็ถามรายละเอียดเบื้องต้นก่อนไปว่า มีใครที่แพ้อาหารกันบ้าง ซึ่งน้องอิบจ้าก็รีบบอกทันทีว่า เธอไม่กินผักชี เธอไม่ชอบผักชี แล้วไกด์ก็ถามต่อว่า แล้วมีใครไม่กินเผ็ดบ้าง น้องอิบจ้าก็ยืดอกทันทีแล้วบอกด้วยความภูมิใจว่า เธอเนี่ยเป็นชาวเกาหลีนะ อารมณ์ประมาณว่าชาวเกาหลีก็กินเผ็ดเก่งนะ ไม่กลัวหรอกเรื่องแค่นี้หลังจากสอบถามบอกรายละเอียดเสร็จเรียบร้อยนะคะ พวกเขาก็พากันเดินทางด้วยรถตุ๊กๆ ไปร้านต่างๆที่วางโปรแกรมเอาไว้ โดยร้านที่หนึ่งที่ไกด์พามาก็คือ ร้านตุ้มจิ้มจุ่มอยู่ที่สะพานเหลือง เป็นร้านอาหารไทยสไตล์อีสาน เมนูที่ไกด์สั่งมาให้พวกเขาทานก็จะมีส้มตำ ไก่ย่าง คอหมูย่าง ต้มแซ่บ ซึ่งยูทูบเบอร์หนุ่มก็บอกน้องอิบจ้าว่าคอหมูย่างเมนูนี้เขาแนะนำกันครับ เมื่อพวกเขาลองกินดูก็ชอบมาก กับคอหมูย่าง ไก่ย่าง แล้วก็ส้มตำ ซึ่งส้มตำนะคะ เธอก็บอกว่าอารมณ์เหมือนกินกิมจิเมืองไทยเลย แต่เมื่อหนุ่มยูทูบเบอร์ได้ลองกินต้มแซ่บไปแค่คำแรกเท่านั้น ถึงกับเบ้ปาก เพราะเขาบอกว่ากลิ่นผักชีแรงมาก ซึ่งตัวเขาเองก็ไม่ชอบผักชีเหมือนน้องอีฟจ้าเลย พอพูดแบบนั้นนะคะ อีฟจ้าเธอก็ทำหน้าเริ่มระแวงว่าจะมีกลิ่นผักชีที่เธอไม่ชอบอยู่ในเมนูนี้ไหม ก็เลยกล้าๆกลัวๆที่จะลองตักชิม พอเธอกินไปแค่คำแรกเท่านั้น ก็เบ้หน้าทันทีเลยค่ะ แล้วบอกว่ากลิ่นผักชีแรงมากๆ คนเกาหลีไม่ค่อยชอบผักชี แล้วเธอก็หันไปถามสาวๆฝรั่งที่มาด้วย ซึ่งสาวฝรั่งไม่ได้มีปัญหากับผักชีแต่อย่างใด แถมยกนิ้วและบอกว่าอร่อยมากด้วย ในขณะที่พวกเขากำลัง enjoy กับอาหารตรงหน้าสักพักไกด์ก็มาบอกว่าหมดเวลารับประทานแล้วค่ะ เพราะมีอีกหลายร้านเลยที่ต้องไปต่อทำเอาทุกคนชักสีหน้าแบบอืมยังกินกันไม่หมดเลย แล้วทีนี้พวกเขาก็รีบจ้วงเข้าปากคำโตๆ ก่อนออกมานั่งรถตุ๊กๆ ออกเดินทางไปยังร้านต่อไป เป้าหมายที่สองก็คือย่านบรรทัดทอง ระหว่างเดินผ่านแต่ละร้านนะคะ เราก็จะเห็นคนต่อแถวยาวเต็มไปหมดเกือบทุกร้าน ในคลิปเขาก็บรรยายว่า ถนนเส้นนี้เต็มไปด้วยร้านอาหารมิชลิน เป็นถนนยอดนิยมของนักชิมที่มาเมืองไทย และร้านที่สองนี้นะคะ เขาพาไปกินข้าวเหนียวมะม่วง ยำส้มโอ และผลไม้ไทยอย่างเช่น ชมพู่ มังคุด สับปะรด ซึ่งหนุ่มยูทูบเบอร์พอเห็นอาหารก็อุทานว่า ว้าว เมนูมีเยอะมากกว่าที่ทัวร์บอกมาอีกนะครับนี่ และจานแรกที่เขาลองตักชิมก็คือยำส้มโอ ซึ่งก็ดูเหมือนว่าพวกเขาจะไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ บอกว่าเขาไม่ชอบรสเปรี้ยวของส้มโอ และรสชาติจานนี้มันค่อนข้างแปลกๆ ซึ่งน้องอิบจ้าก็เห็นด้วยนะคะ แล้วก็กินแค่เฉพาะมะม่วง สับปะรด ชมพู่ไปอย่างละนิดละหน่อย แต่ไม่ตักข้าวเหนียวเลย หรือเธออาจจะเริ่มอิ่ม และกลัวโดนตัดกำลังในเมนูต่อไปก็เป็นได้นะคะ และร้านต่อมาเป็นร้านที่สามที่สามารถเดินมาได้เป็นร้านก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่ที่มีคนกินกันเยอะมากๆ ไกด์ก็แนะนำว่าร้านนี้นะคะ ได้มิชลินถึง หก ปีซ้อนเลย แล้วเธอจะพาเข้าไปในครัวเพื่อให้เห็นขั้นตอนการปรุงแบบ วี ไอ พี และพวกเธอก็เลยเข้าไปในครัว หยุดดูพ่อครัวที่กำลังผัดด้วยไฟที่ลุกท่วมกระทะ หลังจากที่พวกเขาไปนั่งที่ ไกด์ก็ได้แนะนำสเต็ปการกิน โดยแนะนำและเทเครื่องปรุงต่างๆลงในชามก๋วยเตี๋ยวให้กับนักท่องเที่ยว แต่น้องอีจ้า เธอขอไม่ใส่เครื่องปรุงอะไรเลย เพราะอยากลองชิมแบบรสชาติดั้งเดิมของก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่ดู พอเธอเริ่มตักชิมไปแค่คำแรก ก็อุทานออกมาเลยว่า ว้าว มันอร่อยมากจริงๆ เธอบรรยายอาหารจานนี้ว่า มันเหมือนแป้งที่กรอบๆด้านนอก แต่มีเส้นนุ่มๆอยู่ด้านในเลยค่ะแล้วก็มีกลิ่นไฟที่เห็นตอนผัด มันเพิ่มความอร่อยให้จานนี้ได้มากจริงๆ และหลังจากที่น้องอิบจ้าลองกินแบบ original ไปแล้ว เธอก็ลองใส่เครื่องปรุงตามคนอื่นดูบ้าง ก็ยิ่งชอบมันมากขึ้น แล้วบอกว่าจานนี้นะคะ ให้ความอร่อยชนะผัดไทยแบบเด็ดขาดไปเลย ซึ่งหนุ่มยูทูบเบอร์ก็พยักหน้าเห็นด้วยกับน้องอิบจ้าเช่นเดียวกัน แล้วสักพักเธอก็เริ่มกินช้าลงเรื่อยๆ แล้วบอกว่าตอนนี้เธออิ่มมากจนกินไม่ไหวแล้วจริงๆ และเธอนะคะก็ขอสละสิทธิ์ถอนตัวออกมา ไม่ตามไปกินอีกสามร้านที่เหลือ และท้ายคลิปนี้ทีมงานก็เลยถามว่าเธอรู้สึกยังไงกับการมาเที่ยวในวันนี้ น้องจีฮโยก็ตอบว่าตอนนี้อิ่มจนจุกมากๆเลยค่ะ ส่วนโปรแกรมวันนี้ก็ถือว่าสมบูรณ์แบบมากๆเลยนะคะ กับการได้ไปชกมวยไทยตอนเช้า ต่อด้วยการไปนวดสบายๆ แล้วก็ปิดท้ายด้วยโปรแกรมกินอาหารที่ร้านมิชลินแบบนี้ มันช่างยอดเยี่ยมมากจริงๆค่ะ ทีมงานก็เลยลองให้เธอเลือกสิ่งที่ดีที่สุดแต่เพียงข้อเดียวของกรุงเทพ เธอก็นึกอยู่สักพักหนึ่งแล้วก็บอกว่างั้นฉันขอเลือกการนวดแล้วกันนะคะ เพราะว่ามันยอดเยี่ยมมากจริงๆ และนี่ก็เป็นความประทับใจของน้องอิบจ้า หรือจีฮโย หัวหน้าวงเกิร์ลกรุ๊ปแห่ง twice ที่เต็มไปด้วยความน่ารักและก็สดใส จนคอมเมนต์ของชาวเกาหลี ก็แอบอิจฉาหนุ่มๆไปตามๆกัน ที่ได้มาใกล้ชิดและทำกิจกรรมร่วมกับน้องจีฮโย หากใครอยากชมความน่ารักสดใสของเธอต่อ ก็สามารถติดตามได้ในลิงก์ใต้คลิปนี้เลยนะคะ